แต่บางคนน่ะ เรานินทาได้แต่มันจะมาจัดการเราทีหลังได้เหมือนกัน ระวังกล้องค่ะ กล้องเนี่ย มีอยู่ทั่วสตูเลยตอนนี้ พูดอะไรไปอ่ะ ได้ยินหมด แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่ากล้องเนี่ย
I
อย่าไปหยอง สิ่งที่น่ากลัวกว่ากล้องเนี่ย
don't know
อยู่ข้างหลังเรา
I delivery yeah, for cheap.
ไม่ได้ยิน เมื่อวานน่ะถ้าได้ยินนะแซวไปแล้ว
อุ้ยกินส้มตำอีกแล้วเบื่อจริงๆเลย
อ๋อ
แย่มากเลย
ใครจะกิน
เนี่ยรำคาญมากเลยจะกินแบบส้มตำส้มตำ
เขาสวีทกันเหรอ เดี๋ยว
อุ้ย
หมีอ่ะ
มี
คือ
มี
พี่ฟัน ร้านชื่ออะไร
นี่ส้มตำส้มตำ
กูบอลลาบก้อยกูบอลลาบก้อย
กูบอลลาก
เอ้ยร้านที่ตูนสั่งอ่ะอร่อย
ร้านที่สั่ง
แป๊บนึงนะทุกคน เขากำลังสั่งส้มตำ
อร่อยส้มตำไหมคะ
อะไรนะคะร้านส้มตำตูนตูนออเดอร์ very good ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ส้มตำอร่อย อ่า
เอาปิดปิด
ปิดปิด
ไหนพี่ซันดูเครื่องพี่ซันหน่อย
ไปปิดปิดปิด
แป๊บนึงเดี๋ยว ดูมีแอปอื่น
หาก่อนหาก่อน
แป๊บนึงนะไปถามตูนไหมว่าร้านที่ตูนสั่ง
Can I eat?
ชื่ออะไรอ่ะเอ้ยนาแน็ก
อะไร
ร้านฤดูร้อนอ่ะเขา
โอ้
เปิดขายส้มตำอ่ะ
อร่อย Korea
อืม
เดี๋ยวให้ตูนบายบ้าง
food very อร่อย
เออ
No, no,
เออตูน ตูน
no, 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 no.
ไม่ตูน
ตูนตูนออเดอร์ very good ตูนตูน no no ร้านอร่อย
ตอนถึง
I like my but I worry.
น้องกามิน
I think she go
no ตูนตูน
can deliver.
อ่ะฮะ
Oh, oh,
ไป เดี๋ยวเราจะไปให้ตูนตูนสั่งส้มตำ
oh yeah.
น่ารักเนาะ น้องน่ารัก
<laughs> Sorry.
นั่นเองนะคะดูสาวๆเล่นกัน
Yeah.
อยาก ตูนนันแน็กบอกว่าสั่งส้มตำให้
It's okay.
หน่อย
Sorry, sorry ค่ะ Please, please order ส้มตำอร่อย
มาแล้ว
อร่อย
เออ
Yeah.
คือมี
แล้วก็
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วมูอย่าเพิ่งให้ป้านังถือเดี๋ยวเมื่อกี้มีพี่ FC อ่ะตั้งชื่อช่องให้ว่า
Squid, yeah.
มูมูพาบิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไป
오징 어. Squid is 오징어.
ไม่อยาก
Yeah.
Squid 오징어. Yeah.
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
오징어, 오 징어 가면 저.
โมมูดูนี่ดูนี่ อ่ะโมมูเต้นเต้นไอ้นั่นเร็วเฮบ้าดิบูมเฮบ้าดิบูดิบูมบอม let's go บ้าดิบ้าดิบูมบูมเฮบ้าดิบูมดิบูมแบม let's go บ้าดิบ้าดิบูมบูม
Yeah.
เฮบูดิบูม
เฮ้ปู
ดิแบมแบม let's go บ้าดิบ้าดิบูมบูมเฮบู Hey you hey you end my party ตึงตึงตึง
เฮ้ดูเอ็นดู
เออ party เราร้องแบบหลบลิขสิทธิ์ทุกคนต่อไปเป็นเพลงนบโอะหม่ำหม่ำ
นโปะมัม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 เก่งมากเก่งมากเก่งมากนโปะมัมมัมนโปะมัมมัมนโปะเก่งมากมากไม่อยากได้อ่ะ
กูเอาไปกูเอาไป
ไม่อยากได้
<laughs> ขอบคุณนะคะ คุณแบงค์ซีเอ็มค่ะ
อยากได้
คุณอาเล777ขอบคุณนะคะ เอาโอจิงเหาะมีคนได้ยินด้วยว่ามีน้องน้องอยากกินโอจิงเหาะอ๋อ มีคนอยากโดน
ขอเอาเป็ดหน่อย อยากได้
ตูนดูมูขอสติกเกอร์ด้วยอ่ะ
ขอเป็ดอุ้ย
ขอบคุณค่ะ ตายแล้ว เรามีแบบชาวด้อมเด็กสตรีและคนชรามา spoil หลานด้วยอ่ะ
นี่ว้าวขอบคุณค่ะ
ขำมากขอบคุณนะคะ จะไปอยู่บนหัวเราละโอ๊ย ดูสิ มีคุณน้าคุณพี่คุณน้องพ่อจ๋าแม่จ๋ามา spoil หลานๆอ่ะขำมาก มูมูรู้ได้ไงว่าต้องขอสติกเกอร์แบบเนี้ย
ขอเป็ดอีกทีหน่อย
โอ้โห ใครสอนคะเนี่ย
ขอเป็ดอีกทีหน่อย
โอ้โห เชื้อคุณน้าเขาก็แบบ
ขอเป็ดอีกทีหน่อยบนหัว มูหน่อย
มูต้องไปอยู่ข้างหน้าลูก โอ้โห คุณน้าบอกว่ากระเป๋าตังค์คุณน้าสั่นเลยอะ
ขอเป็ดอีกทีหน่อย
โอ้โห เนี่ยแหละ มีพี่พี่ FC เขาตั้งชื่อช่องให้ป้าแตงว่าชื่อช่องมูมูพาบินอะตูน แบบ
ว้า FC FC ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ว้า
แบบกลับมาไลฟ์ครั้งแรกแล้วดิฉันก็แบบบินเลยอย่างนี้
พี่ดาริค่ะ PK try ค่ะ
น้องกามินบอกว่า น้องกามินอ่ะ ให้พี่ดารินขา
มา ขอเป็ดหน่อยค่ะ
โอ้โห
อยากได้อีกที
คุณน้าบอกตังค์หมดแล้ว
ขอหน่อย
เออ
ขอหน่อยอยากได้อีกที
โอ้โห
ไอล่ะ
โอ้โห เนี่ยแหละ
ขอนานๆหน่อย
โอ้โห นานด้วยเชื้อคุณน้าเขาแรงมาก มู มูขอบคุณค่ะด้วยลูกไหว้สวย
And you can
ขอบคุณค่ะไหม
ๆต้องให้มีป้าแตงด้วยนะ
มีกระต่ายไหม มีกระต่ายไหม มีกระต่ายไหม
ตำนาน5 นาทีบิน
มีกระต่ายไหม มีกระต่ายไหม
มาแล้วมา เออ เป็นไงล่ะ พี่ๆเขาก็แบบเอ็นดูหลานเนาะ มูมาแกมูขอบคุณค่ะก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะอุ๊ย
เออ
Here out.
เออ เป็นไงล่ะ เลี้ยงหลานออนไลน์ หลานชายเรียบร้อยมาก เออ เราไม่คิดเลยอะว่าพอเรามีหลานอะกลายเป็นหลานสาวเราเนอะซ่า
ดูหลานชาย
ผู้หญิงที่เนี้ยซ่ามากเลยทุกคน แล้วเด็กผู้ชายกลายเป็นเรียบร้อยอะ
ไม่ไม่สาอุ่น
ไม่ซ่านิดนึง
เราได้เหยียบเท้า
มูมูจะบอกว่ามูมูเรียบร้อยเหรอ
เราได้เหยียบเท้า
เด็กๆอย่าเหยียบเท้ากันลูก ทุกคน